สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเพชรจะให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ วิธีการนวดอโรมาหรือว่านวดนะคะ รีดเส้นที่ขาและน่องของคุณลูกค้านะคะ หลังจากที่เพชรได้เหยียบไปแล้วนะคะ แล้วก็นะคะได้ให้กล้ามเนื้อได้อ่อนนิ่มลง แล้วก็ลงบดด้วยศอกเลยนะคะ และหลังจากนั้นเพชรก็จะมาใช้นะคะ วิธีที่สามคือนะคะกดรีดเส้นกล้ามเนื้อที่ลึกมากๆด้วยนิ้วโป้งของเพชรนั่นเองนะคะ หมอนวดท่านใดนะคะ ที่อยากจะเรียนรู้นะคะ ในการ รีดเส้นนะคะ เราก็ต้องขั้นตอนแรกเราต้องมาฝึกนะคะ การใช้นิ้วโป้งของเราก่อน นิ้วโป้งต้องแข็งแรงนะคะ มีพลังให้เหลือล้นเลยนะคะ ในการที่จะนะคะนวดนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ หลังจากที่เพชรได้เหยียบแล้วก็ใช้ศอกนะคะ รีดลงไปแล้วเพชรก็จะใช้นะคะ นิ้วโป้งนะคะ ที่แข็งแรงนะคะ ได้นวดนะคะ แล้วเราก็แอพพลายน้ำมันลงไปละนะ เราก็ใช้นิ้วโป้งทั้งสองนวดนะคะ ตั้งแต่ฝ่าเท้า ข้อเท้านะ ขึ้นไปถึงน่อง แล้วก็ลูดนะคะ ลึกขึ้นไปอีกนะคะ หายใจเข้าหายใจออกขึ้นไปที่ต้นขาด้านหลังนะคะ ลูดมาถึง หลังฝ่าเท้านะคะ เห็นแบบนี้แต่เราใช้พลังงานนะคะ แรงงานของเราเยอะมากๆ พลังเยอะมากๆในการนวดนะคะ นิ้วโป้งต้องแข็งแรงแล้วก็แข็งมากนะคะ เพื่อจะได้กดรีดเส้นกล้ามเนื้อนะคะ ที่น่องของคุณลูกค้านะคะ อย่าลืมหายใจเข้าหายใจออกด้วยนะคะ เราจะรีดนะคะ น่องนะคะ ทั้งหมดนะคะ ทุกส่วน แล้วก็ตรง ในข้อพับเข่านะคะ เบาๆ ใช้นะคะ เห็นไหมคะ มือนิ้วกดนะคะ ไปที่ฝ่าเท้า เช็คข้อเท้าดูซิว่าข้อเท้าของคุณลูกค้านะคะ ตึงไหมหรือว่าติดขยับไม่ได้เห็นไหมคะ เพชรก็จะใช้นิ้วนวดนะคะ ทั้งหมดนะคะ เช็คจนกว่านะข้อเท้านะคะ ที่ยึดตึงนั้นนะคะจะนะคะโล่งสบายสามารถที่จะขยับได้เลยนะคะ หายใจเข้าหายใจออกเสร็จแล้วก็ใช้นิ้วโป้งมานะคะ นวดรีดเส้นแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญคือจะใช้น้ำมันแอปพลายหรือว่านะคะชโลมนะคะ ให้ทั่วขาเลยเพื่อเราจะได้รีดเส้นนะคะ กล้ามเนื้อที่ขาที่น่องได้นะคะ ลื่นนะคะ สบายจะไม่ติดขัดนะคะ เป็นการนวดรีดเส้นนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงบริเวณส้นเท้า ข้อเท้า เห็นไหมคะ เพชรจะใช้ วิธีการนะคะ ดึง ดึงนวด เห็นแบบนี้นะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ อีกข้างหนึ่งก็จะมีขยับขา เพราะว่าจะปวดมากนะคะ เป็นวิธีการแก้อาการปวดตรงบริเวณฝ่าเท้าข้อเท้า แล้วก็ตรงส้นเท้า แล้วก็ค่อยขยับเช็คไปเรื่อยๆนะคะนะตรงบริเวณนะนี่ค่ะ ส้นเท้านะคะ หายใจเข้าหายใจออกด้วยนะ อันนี้โป้งต้องแข็งแรงเห็นไหมคะ ขาลูกค้าเริ่มสั่นแล้วค่ะ อีกข้างหนึ่งเพราะปวดมากๆ เสร็จแล้วนะคะ ลงศอกที่ตรงบริเวณส้นเท้า กดจุดค้างไว้ ลูกค้ามีอาการโอ้ยปวดมากๆนะคะ ลองเลยทีเดียวนะคะ นวดกดไป เรียบร้อยนะคะ นวดหลายๆรอบเลยนะคะ จนอ่อนนิ่มไปนะคะ มือนิ้วโป้งทั้งสองนะคะ มาประกบกันนะคะ แล้วก็นวด apply ขึ้นไปนะคะ เป็นนะคะ ปีกผีเสื้อนั่นเองนะคะ จะการนวดแต่ละส่วนก็จะมีสามขั้นตอนอย่างขาก็จะนะคะเดินเหยียบก่อน จนเส้นกล้ามเนื้ออ่อนลง และหลังจากนั้นก็นะคะเป็นก้อนใหญ่ๆหรือพังผืด เราก็ใช้ศอกนะคะนวดลงไป และวิธีขั้นที่สามก็คือนะคะนวดรีดเส้นนั่นเองนะคะ เรียบร้อยแล้วลูกค้าก็จะรู้สึกโล่งสบายนะคะ จากขาที่ยึดตึงหรือว่าหนักหนักหน่วงๆนะคะ หลังจากที่เรารีดเส้นไปแล้วนะคะ โอ้โห รับรองเลยลูกค้าจะสบายแล้วกลับมาอีกค่ะ